มรกตปุระภาคหนึ่งตอนจอมจักรพรรดิตอนที่สามวงแหวนมหาหงส์ณคฤหาสน์สีขาวหลังใหญ่แถวชานเมืองกรุงเทพมหานครเช้าวันใหม่ณคฤหาสน์หลังใหญ่สีขาวมีโดมตรงกลางที่ปีกซ้ายและขวาของตัวตึกเป็นศิลปะลายไทยประยุกต์ผสมผสานกับศิลปะของฝรั่งเศส ทั้งบริเวณประตูหน้าต่างและหน้ามุกมีลวดลายงานศิลป์ที่สวยงามอ่อนช้อยผสมผสานกับต้นไม้เล็กใหญ่นานาพันธุ์ที่ขึ้นรอบๆบริเวณคฤหาสน์ท่ามกลางบรรยากาศร่มรื่นของร่มไม้ใหญ่ที่ทอดปกคลุมมาถึงห้องนอนของเดือนดาราเสียงนกแม่ลูกที่ร้องสอดรับกันดังระงมไปทั่วบริเวณสายลมแผ่วเบาเคลื่อนผ่านห้องนอนของหญิงสาว เดือนดาราในชุดนอนสีขาวซึ่งซ่อนตัวอยู่ใต้ผ้าห่มลายคิตตี้ผืนใหญ่ค่อยๆลืมตาขึ้นและพลิกตัวไปทางด้านขวาจับนาฬิกาปลุกที่วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียงนอนขึ้นมาดูอ้าวจะเจ็ดโมงแล้วหรือนี่หลับดีจริงๆเดือนดาราดันร่างผอมบางของตัวเองลุกจากที่นอนบิดซ้ายบิดขวาก่อนที่จะคว้าแว่นตาประจำตัวมาสวมใส่เธอเดินไปที่หน้าต่างซึ่งเปิดอ้ารับลมอยู่ภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้าปรากฏเป็นภาพของแม่นกกำลังป้อนอาหารให้ลูกๆของมันอีก สามถึงสี่ ตัวท่ามกลางเสียงร้องระงมของลูกนก มือเรียวบางวางทาบบนขอบหน้าต่างเอาคางรูปไข่เชยไว้พร้อมยิ้มอย่างมีความสุข เดือนเอ้ยตื่นหรือยังเสียงทุ้มกังวานของชายชราดังมาจากชั้นล่างของคฤหาสน์ตื่นแล้วค่ะคุณตาทำธุระเสร็จแล้วก็ลงมารับประทานอาหารเช้าได้แล้วคุณตานอนอยู่นะคะเดี๋ยวลงไปขอเวลาแป๊บหนึ่งเดือนดาราแล้วหันไปเอ่ยกับแม่นกกับลูกน้อยเดี๋ยวเจอกันใหม่นะเจ้านกน้อย เดือนดาราอาศัยอยู่กับชายชราซึ่งตนเองเรียกว่าคุณตามาตั้งแต่อายุสามขวบ หลังจากที่คุณพ่อคุณแม่ของเธอประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนเสียชีวิตทั้งคู่ส่วนชายชราที่เป็นคุณตาของเธอมีนามว่าชาญณรงค์เป็นชายชราวัยย่างเจ็ดสิบปีเจ้าของเรือนร่างสูงใหญ่เหมือนคนโบราณไว้ผมทรงมหาดไทยสีขาวโพลนหนวดและเคราสีเดียวกันกับทรงผมในวงการนักธุรกิจเกี่ยวกับอัญมณีให้ฉายาชายชราว่าเซียนตาเพชรเพราะชายชรามีความสามารถพิเศษกว่าคนอื่นๆในวงการตรงที่มีสายตาอันแหลมคมมองปราดเดียวก็รู้ได้ทันทีว่าอัญมณีที่วางอยู่ตรงหน้าเป็นของจริงหรือของปลอมและควรจะมีมูลค่าเท่าไหร่จนเป็นที่ยอมรับของนักธุรกิจในวงการเดียวกัน ชายชราเป็นนักธุรกิจค้าอัญมณีรายใหญ่ของประเทศไทยคู่ค้าคนสำคัญคือพ่อค้าอัญมณีชาวพม่าซึ่งทำการค้ากันมามากกว่า สี่สิบ ปีนอกจากทำธุรกิจอัญมณีแล้วคนร่างสูงใหญ่ในวัยย่าง เจ็ดสิบ ปียังมีความสนใจในการศึกษาเรียนรู้ศาสตร์แห่งพระพุทธศาสนาอย่างจริงจังจนสำเร็จฌานระดับสูง ที่ห้องอาหารของคฤหาสน์สีขาวหลังใหญ่ หลังจากทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้ว หญิงสาวในชุดเดรสสั้นสีฟ้าอ่อนเข้ารูปกับหุ่นนาฬิกาทรายของเธอ ก็เดินจากชั้นบนลงมาที่โต๊ะอาหารฝังมุกอย่างสวยงามสมกับคฤหาสน์หลังใหญ่ ซึ่งมีชายชรานั่งรออยู่ก่อนแล้ว เช้านี้มีอะไรทานบ้างคะคุณตา แขนเรียวเล็กของเดือนดาราเข้ามากอดที่แผ่นหลังกว้างของคนที่มานั่งรออยู่ก่อนแล้ว เธอใช้ปากเรียวหอมแก้มทั้งสองข้างบนใบหน้ารูปเพชรของคนนั่งรอ ซึ่งถือเป็นกิจวัตรประจำวันของทุกๆเช้าที่เธอกระทำต่อคนที่ได้ชื่อว่าเป็นคุณตา เช้านี้มีข้าวต้มกุ้งและน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกที่คุณหนูชอบนะคะ สำเนียงของสาวเหนือของป้าอิ่มแม่บ้านวัยย่างห้าสิบกว่าปีเศษรูปร่างไม่สูงมากนักตามสไตล์ผู้หญิงไทยๆหุ่นเจ้าเนื้อนิดๆผิวขาวตามธรรมชาติของคนทางเหนือ ซึ่งอยู่ในชุดเสื้อลูกไม้สีเนื้อกับผ้าถุงสีน้ำตาลเข้มที่สลักด้วยลวดลายไทยอย่างสวยงามเอ่ยขึ้น รู้ใจตลอดเลยป้าอิ่มเนี่ย เดือนดาราหันไปเอาแขนเรียวเล็กหันมากอดป้าอิ่มที่ยืนอยู่ด้านหลังชายชรา พร้อมทั้งหอมแก้มฟอดใหญ่ทำเอาอีกฝ่ายออกอาการเขินเล็กๆเมื่อคืนกลับดึกไหม ชายชราที่นั่งอยู่ที่หัวโต๊ะยกแก้วกาแฟขึ้นมาดื่ม ไม่ดึกค่ะ คุณตาน่าจะประมาณ สามถึงสี่ ทุ่มนะคะ เดือนดาราไม่สนใจที่จะมองหน้าคนถาม เอาแต่สาละวนกับการทานอาหารเช้าที่มีทั้งข้าวต้มกุ้ง น้ำเต้าหู้และปลาท่องโกของโปรด จนคนที่นั่งอยู่ด้วยใช้สายตาลึกสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างจึงทักขึ้น อ้าวหลานกำไลหายไปไหน เดือนดาราหยุดรับประทานอาหารเช้าทันทีและหันไปดูที่ข้อแขนข้างขวาที่ปกติจะสวมใส่กำไลเงินสลักลวดลายโบราณอย่างสวยงาม ที่หัวกำไลมีอัญมณีที่ทำมาจากมรกตซึ่งมีการแกะสลักเป็นรูปพญาหงส์อย่างสวยงาม แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว น่าจะอยู่ในกล่องที่โต๊ะข้างเตียงนะคะเดือนดาราสีหน้าสลดลงก้มหน้านิ่งไม่กล้าเงยขึ้นสบตาคนที่นั่งอยู่ที่หัวโต๊ะเพราะรู้ว่าตัวเองทำผิดเต็มประตูเนื่องจากคุณตาสั่งนักสั่งหนาให้ตัวเองสวมใส่กำไลอันนี้ติดตัวอยู่ตลอดเวลาห้ามถอดเด็ดขาดพอดีเมื่อคืนหนูจะอาบน้ำกลัวมันเปียกก็เลยถอดไว้นะคะเดือนดาราเหลือบตาขึ้นมองชายชราอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวก่อนที่จะเอ่ยคำแก้ตัวน้ำขุ่นขุ่นเพราะที่จริงเธอไม่อยากที่จะใส่กำไลอันนี้เพราะมันดูโบราณคร่ำครึไม่เหมาะกับหญิงสมัยใหม่แบบเธอเธอมักจะแอบถอดไว้ในกล่องบนหัวเตียงเมื่อคุณตาไม่อยู่เวลาไปเรียนหนังสือที่มหาวิทยาลัยตอนออกจากบ้านเธอจะใส่ให้คุณตาเห็นแต่พอลับสายตาเธอก็จะถอดออกเก็บไว้ในกระเป๋าถือซึ่งเป็นกระเป๋าหนังสีดำของแบรนด์เนมชื่อดังเพราะกลัวอายเพื่อนที่ล้วนแต่ใส่กำไลหรือสร้อยข้อมือที่สาวๆวัยรุ่นชอบใส่ เจ้าของคฤหาสน์เปลี่ยนสีหน้าบึ้งตึงด้วยความไม่พอใจเมื่อสักครู่เป็นสีหน้าที่ยิ้มแย้มอย่างอารมณ์ดีคุณตาไม่โกรธหนูหรือคะ โกรธสิใครว่าไม่โกรธแล้วที่คุณตายมอออกมาหมายความอย่างไรคะ ก็เพราะคุณตารู้นะสิรู้อะไรคะคิ้วเข้มของเดือนดาราขมวดเข้าหากันอย่างไม่ได้นัดหมายรู้ว่าคนอย่างหลานถ้าไม่รู้และมั่นใจในเรื่องอะไรหลานก็จะไม่เชื่อในสิ่งที่คนอื่นพูดหรือไม่จริง ชายชราทำหน้าทำตาเหมือนรู้ทันความคิดของหลานสาว เดือนดาราก้มหน้าสายตามองค์ต่ำไม่กล้าสบตาคุณตาของเธอที่รู้เท่าทันในความคิดของเธอเมื่อเห็นหลานสาวตัวดีนั่งนิ่งไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบใดๆอีกชายชราจึงเริ่มบทสนทนาต่อเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นหรือ คุคุณตารู้เดือนดาราเงยหน้าขึ้นมองไปที่คุณตาของเธอด้วยความรู้สึกความประหลาดใจนี่ถ้าคุณตาไม่ถามก็กะว่าจะไม่บอกใช่ไหม หลานสาวนั่งก้มหน้านิ่งอย่างคนรู้สึกผิดมีอะไรที่เกี่ยวกับหลานแล้วตาไม่รู้บ้าง อืม ก็จริง ตาเรียวยาวของเดือนดาราแหงนมองขึ้นไปบนเพดานห้อง พึมพำกับตัวเอง ก่อนที่จะนึกอะไรบางอย่างได้ ย้อนไปเมื่อสิบกว่าปีก่อนหน้านี้ เดือนดารานึกย้อนไปถึงในวัยเด็กเมื่อตอนที่เธออายุประมาณสิบกว่าขวบ เธอได้ติดตามคุณตาของเธอไปตรวจงานที่เหมืองอัญมณีที่จังหวัดจันทบุรี ซึ่งเข้าไปในป่าค่อนข้างลึกในครั้งนั้นเธอได้พลัดหลงเข้าไปในป่าลึก ในระหว่างที่พลัดหลงก็ได้ยินเสียงสัตว์ป่าทั้งอยู่ใกล้และอยู่ไกลร้องเป็นระยะ สร้างความหวาดกลัวให้กับเด็กน้อยเป็นอย่างมาก เด็กหญิงตัวน้อยพยายามเดินหาทางออกด้วยความหวาดกลัว สายตาสอดส่ายไปรอบๆตัวด้วยความหวาดระแวงภัยแต่ยิ่งเดินเหมือนจะยิ่งเดินลึกเข้าไปในป่า เด็กน้อยเดินไปพลางร้องไห้ไปพลางด้วยความกลัวและตกใจ จนเด็กน้อยมาทรุดกายอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาครอบคลุมพื้นที่บริเวณกว้าง มองไปทางไหนก็มีแต่ป่ารกชัฏ ช่วยด้วยคุณตาช่วยหนูด้วย เด็กหญิงตัวน้อยตะโกนร้องให้คุณตาของเธอช่วยอยู่หลายครั้ง จนจะหมดกำลังอยู่แล้ว ไม่มีเสียงอะไรตอบกลับในระหว่างที่เธอหันรีหันขวางอยู่นั้น ก็ปรากฏงูจงอางขนาดใหญ่ลำตัวเกือบเท่ากับขาของผู้ชายน่าจะยาวประมาณเกือบสี่เมตร ค่อยๆเลื้อยเข้ามาหาเด็กน้อยผู้เคราะห์ร้าย งูตัวนั้นมันชูคอแผ่แม่เบี้ยขึ้นอย่างช้าช้าเด็กหญิงตัวน้อยถึงกับนั่งตัวเกร็งไม่กล้าขยับเขยื้อนตัวแม้แต่น้อย ไม่กล้าแม้จะร้องไห้ด้วยความกลัวอย่างที่สุด เจ้างูตัวใหญ่มันชูคอจดคอจดจ้องจ้องอยู่อย่างนั้นสักพักใหญ่จนเด็กหญิงตัวน้อยเกิดอาการเมื่อยล้าและเริ่มขยับตัว ทันใดนั้นงูจงอางยักษ์ก็พุ่งฉกมาที่ร่างของเด็กหญิงตัวน้อยอย่างรวดเร็ว ในขณะที่เธอได้แต่ก้มหน้าหลับตาปียกมือทั้งสองข้างขึ้น ปกป้องตามสัญชาตญาณและคิดในใจว่าตัวเองคงจะไม่รอดจากภัยในครั้งนี้ แต่ทว่าก่อนที่ร่างของงูจงอางยักษ์จะถาโถมเข้าถึงตัวเด็กหญิงตัวน้อย ก็พลันมีมือยาวใหญ่ข้างหนึ่งพุ่งเข้ามาคว้าคอของเจ้าศรพิษยักษ์ตัวนั้นอย่างรวดเร็ว มือยาวใหญ่ข้างนั้นจับคองูจงอางยักษ์แล้วชูมันขึ้นขึ้นเหนือศีรษะ ในขณะที่ร่างของงูยักษ์ก็เลื้อยพันแขนใหญ่ของชายวัยย่างหกสิบเศษเศษนั่นไว้จนแน่น เด็กน้อยรู้สึกว่าร่างกายของตนมิได้ถูกปะทะด้วยแรงของงูยักษ์ตัวนั้นจึงค่อยลืมตาขึ้นทีละน้อย เธอต้องเบิกตาโพลงเมื่อเห็นชายร่างสูงใหญ่ในชุดเสื้อเชิ้ตสีกรมท่าแขนยาวพับแขนมาถึงข้อศอก มีสายเอี้ยมที่ทำจากหนังสัตว์สีน้ำตาลเข้มยึดไว้กับกางเกงยีน สวมหมวกคาวบอยสีน้ำตาลเข้ม และรองเท้าบูทสีเดียวกันตรงเอวด้านซ้ายมีมีดสปาต้าสวมอยู่ในซองหนังแขวนไว้ ส่วนเอวด้านขวาพกปืนสั้นสมิธแอนด์เวสสัน หกร้อยแปดสิบหก พี แอล ยู เอส ศูนย์จุดสามห้าเจ็ด แมกนัมในมือของชายผู้นั้นมีงูจงอางยักษ์ถือไว้ คุณตา เด็กหญิงตัวน้อยรีบยันกายลุกขึ้นแล้ววิ่งเข้ามากอดและซบใบหน้ารูปไข่ที่ด้านหลังของชายที่เธอเรียกว่า คุณตา ความรู้สึกของเด็กน้อยในขณะนี้ ทั้งดีใจทั้งร้องไห้ระคนกันไปชายผู้นั้นค่อยๆเอามือยาวใหญ่อีกข้างลูบที่ศีรษะของเด็กหญิงตัวน้อยอย่างแผ่วเบา ภาษากายของเขาทำให้เด็กหญิงตัวน้อยรู้ได้ทันทีว่า ผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าของเธอในตอนนี้เป็นห่วงเธอแค่ไหน เจ้างูเอ๋ยเจ้ากับพวกเราไม่เคยมีอะไรบาดหมางกันมาก่อนทั้งในชาตินี้และอดีตชาติ ก็อย่ามาสร้างเวรสร้างกรรมต่อกันเลยนะ ชายผู้นั้นส่งกระแสจิตผ่านดวงตาลึกของตัวเองไปสู่ดวงตาทั้งสองของงูจงอางยักษ์ เวลาผ่านไปสักครู่เขาค่อยๆวางงูตัวนั้นลงกับพื้นเหมือนมันจะรับรู้ในสิ่งที่ชายคนนั้นบอก มันผงกหัวขึ้นมานิดหนึ่งแล้วก็เลื้อยจากสองตาหลานไปอย่างสงบ ชายวัยย่างหกสิบปีทรุดร่างสูงใหญ่นั่งลงข้างหลานสาวตัวน้อย พร้อมดึงหลานสาวเข้ามากอดด้วยความรักและห่วงใย หลานเป็นอย่างไรบ้าง เจ็บปวดตรงไหนไหม คนร่างสูงใหญ่ร่างกายกำยำดันตัวเด็กน้อยออกไปด้วยมือยาวใหญ่ทั้งสองข้างเพื่อสำรวจร่างกายของหลานสาว สีหน้าและแววตาของเขารู้สึกโล่งใจ เมื่อพบแต่เพียงร่องรอยขีดข่วนของกิ่งไม้และใบหญ้าเท่านั้น ไม่มีบาดแผลอะไรที่น่าเป็นห่วงหนูกลัวมากเลยค่ะ คุณตา เด็กหญิงตัวน้อยดึงร่างคุณตาเข้ามากอดอีกครั้ง เพราะในอ้อมกอดของคุณตาเธอมีความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยอย่างบอกไม่ถูก ไม่ต้องกลัวแล้วนะคุณตาอยู่ตรงนี้แล้ว ชายวัยย่างหกสิบปีหยิบผ้าเช็ดหน้าสีฟ้าอ่อนในกระเป๋าเสื้อออกมาเช็ดรอยเปรอะเปื้อนบนใบหน้ารูปไข่ของหลานสาว คุณตาหาหนูเจอได้อย่างไรคะ จำไว้นะหลานทุกเรื่องที่เกี่ยวกับหลานคุณตาสามารถล่วงรู้ได้หมด ถ้าคุณตาอยากรู้ แม้เหตุการณ์ในครั้งนี้จะเกิดจากความซุกซนของเธอที่เดินเล่นจากแคมป์ที่พักที่เหมืองอัญมณีจนหลงเข้าไปในป่าลึกและผจญกับเพชฌฆาตแห่งป่าดิบแห่งนี้ แต่คุณตาของเธอก็มิได้ต่อว่าหรือทำโทษเธอแต่อย่างใด คงเป็นเพราะสงสารที่เธอต้องกำพร้าบิดามารดามาตั้งแต่เยาว์วัย เด็กหญิงตัวน้อยค่อยปีนขึ้นขี่หลังคุณตาของเธอก่อนที่คุณตาของเธอจะพาเธอเดินออกจากป่าลึกสู่แคมป์ที่พัก ที่คฤหาสน์สีขาวหลังใหญ่ณเวลาปัจจุบันสรุปแล้วเรื่องราวของเมื่อวานมันเป็นมาอย่างไร น้ำเสียงเข้มของชายชราเอ่ยถามขึ้นอีกครั้งเมื่อเห็นหลานสาวนั่งนิ่งอยู่ครู่ใหญ่เดือนดาราต้องตื่นจากภวังค์ทันทีเมื่อได้ยินเสียงถามย้ำอีกครั้ง เธอพยายามนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายและช่วงค่ำของเมื่อวานและเล่าให้คุณตาฟังอย่างละเอียดในระหว่างที่เธอเล่าไปคุณตาก็พยักหน้ารับรู้ถึงเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นระยะระยะพอเล่าจบเธอก็ถามขึ้น มันก็แปลกนะคะคุณตาก่อนหน้านั้นท้องฟ้าก็แจ่มใสแต่จู่ๆลมพายุก็เกิดขึ้นและเมื่อช่วงค่ำรูปปั้นไม้แกะสลักนั่นซึ่งอยู่ห่างจากโต๊ะของพวกหนูเกือบเกือบ สองเมตรจู่ๆก็เคลื่อนเข้ามาหาหนูและล้มใส่หนูเสียอย่างนั้นหนูละงงมากเลยค่ะคุณตา ชายชราไม่ตอบแต่ค่อยๆหลับตาลงอย่างช้าๆครู่หนึ่งก็ลืมตาขึ้นแล้วเอ่ยขึ้นมันมีเจตนาที่จะทำร้ายหลานให้ถึงตายเลยนะเนี่ยมันคือใครคะ มันเป็นจอมปีศาจที่ติดตามมาทำร้ายทำลายหลานมาหลายภพหลายชาติแล้วจอมปีศาจใช่จอมปีศาจไอ้ปีศาจตนนี้มันจะยังคงจ้องทำร้ายทำลายหลานไปอีกนานจนกว่ามันจะได้สมใจหรือจนกว่ามันจะถูกกำจัด ชายชรามีสีหน้าและแววตาเป็นกังวลอย่างเห็นได้ชัด วันนั้นหลานไม่ได้ใส่กำไลที่คุณตาให้ไว้ใช่ไหม ใช่ค่ะหนูไม่ได้ใส่กำไลที่คุณตาให้ไว้หลานสาวยังคงก้มหน้าด้วยความรู้สึกผิดแล้วหลานเอามันไว้ที่ไหนล่ะ นะหนูเอาไว้ในกระเป๋าถือค่ะวงแหวนสีเขียวที่ปกคลุมร่างของหลานกับเพื่อนๆไม่ให้ได้รับอันตรายจากกิ่งไม้ใหญ่ที่ตกลงมาหรือแรงผลักมหาศาลที่ผลักเอารูปปั้นไม้แกะสลักกระเด็นไปไกลจนทำให้หลานและเพื่อนๆปลอดภัยหลานว่ามันเกิดจากอะไร ชายชราเน้นเสียง ภาพเหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานผุดขึ้นมาในความคิดของเดือนดารานึกถึงเหตุการณ์ดังกล่าวทีไรทำเอาตัวเธอต้องรู้สึกขนพองสยองเกล้าขึ้นมาทันทีถ้าไม่มีอะไรมาปกป้องเธอกับเพื่อนๆทั้งหมดคงถูกกิ่งไม้ใหญ่หล่นทับอย่างรุนแรงคงมีคนบาดเจ็บล้มตายเป็นแน่หรือเธอคงจะถูกรูปปั้นไม้แกะสลักนั่นล้มทับจนบาดเจ็บหรือไม่ก็เสียชีวิตไปแล้วอย่าบอกนะคะว่าวงแหวนสีเขียวมรกตและแรงผลักมหาศาลนั่นเกิดจากกำไลโบราณวงนั้นถ้าไม่ใช่เกิดจากกำไลโบราณนั่นแล้วมันจะเกิดจากอะไรล่ะ Amazing จริงๆวงแหวนสีเขียวมรกตที่หลานเห็นเขาเรียกว่าวงแหวนแห่งมหาหงส์เป็นวงแหวนที่เกิดจากพลังอันลึกลับที่ซ่อนอยู่ในกำไลที่คุณตาให้หลานสวมใส่ติดตัวอยู่นั่นแหละและแรงที่ผลักรูปปั้นไม้แกะสลักนั่นก็เป็นพลังอันลึกลับของกำไลวงนั้นเช่นเดียวกัน คราวนี้หลานรู้หรือยังว่าทำไมคุณตาจึงกำชับนักกำชับหนาให้หลานใส่ติดตัวอยู่ตลอดเวลาชายชราหยิบแก้วกาแฟขึ้นดื่มก่อนที่จะเฉลยเดือนดารารู้สึกผิดกับสิ่งที่ตนเองทำลงไปจนอาจทำให้ตนและเพื่อนๆถึงแก่ความตายหรือได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เธอพาร่างผอมบางลุกจากที่นั่งแล้วค่อยๆคลานเข้าไปหาคุณตาพร้อมก้มลงกราบที่ตักของชายชราอย่างนอบน้อม หนูขอโทษคุณตานะคะที่ไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนและคำตักเตือนของคุณตาจนเกือบทำให้หนูกับเพื่อนๆได้รับอันตรายหนูสัญญาว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หนูจะเชื่อฟังคุณตาทุกอย่างและจะใส่กำไลวงนี้ติดตัวตลอดเวลาสีหน้าและแววตาของหลานสาวแสดงออกถึงการสำนึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำลงไปเจ้าของคฤหาสน์ยิ้มออกมาเล็กน้อยพร้อมกับใช้ฝ่ามือยาวใหญ่ลูบไปที่ศีรษะของหลานสาวที่ซบอยู่ตรงหน้าตักอย่างทนุถนอมโดยไม่กล่าวอะไรอีก ที่ห้องนอนของชายชราในคฤหาสน์หลังใหญ่ในค่ำคืนนั้นหลังจากที่ชายชราได้สวดมนต์ไหว้พระและนั่งสมาธิซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวันเรียบร้อย เขาก็พาร่างสูงใหญ่สอดเข้าไปใต้ผ้าห่มผืนใหญ่ก่อนที่จะหลับไปในช่วงระยะเวลาใกล้รุ่งของวันใหม่ชายชราได้ฝันเห็นหลานสาวถูกพันธนาการด้วยอะไรบางอย่างใต้ท้องน้ำที่มืดมิดเธอพยายามดิ้นรนและร้องขอความช่วยเหลือแต่ยิ่งดิ้นยิ่งถูกรัดแน่นมากขึ้นเขาพยายามจะลงไปช่วยแต่ก็ทำไม่ได้เหมือนมีอะไรบางอย่างมาคอยขัดขวางสักครู่หนึ่งเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นเหงื่อไหลโซมกายทั้งทั้งที่แอร์ในห้องออกจะเย็นเขาใช้แขนใหญ่ข้างหนึ่งปาดเหงื่อออกจากใบหน้าสีหน้าและแววตามีอาการวิตกถึงความฝันที่เกิดขึ้นจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับหลานอีกหนอชายชราพึมพำกับตัวเอง